สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม INTSAMA แหละ <laughs> นะครับ วันนี้ผมไม่รีรอและไม่รอรีเลยนะครับ เพราะว่ารอบก่อนในการทำกิจกรรมหน่วยนะครับ นี่อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับ เป็นบอสหน่วยนะครับ นี่เหมือนเดิมเลยครับเฮไคเรสนะครับบอสหน่วย เนาะซึ่งเหมือนเดิมครับวันนี้ ไลอาผมได้เฉิดฉาย ผมก็จะมาอัดคลิปสำหรับไลอานี่แหละครับนี่ก็คือลองตีแล้วแหละว่าเหมือนเดิมไหมโอเคเหมือนเดิมนะครับ ก็เหลือ2สิทธิ์เดี๋ยวให้ดูรอบหนึ่งในนี้แล้วก็เจอกันในไลฟ์อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับรีบตัดรีบลงรีบขึ้นไลฟ์ <laughs> นะครับอ่ะมา เราไปอยู่กันที่บอสหน่วยเฮไคเรสแห่งความว่างเปล่าสีฟ้านะครับผมแหม รู้เลยว่าใครหลายๆคนก็อยากที่จะตีแบบ บอสหน่วยแบบฝันร้ายให้ได้นะครับเพราะว่าหลากหลายกิลเขาก็ต้องการ คนที่ตีบอสฝันร้ายได้เนาะเพราะว่า ของที่ได้นี่มันอิ่มจริงๆนะครับนี่หินรีนะครับ น่าจะเท่าเดิมเลยปะ20 30 35นะครับแล้วก็ เท่าไหร่วะ75ปะ ประมาณ75นะครับแล้วก็ได้จากตรงนี้ไปอีกนะครับอีก5นะครับเป็น80นะครับ โหอิ่มอ่ะทุกคนเนาะหากท่านใดกำลังมองหาร้านเติมเกม BlackClover M ผมขอแนะนำ Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีด้วยคุณภาพผู้ใช้งานจริงมากกว่า 100,000 คน คลิกเลยที่ www.cleverpaygame.com เติม BlackClover M วันนี้ใช้เพียงแค่ AAD คุ้ม 3 ต่อ 1. คุ้มจัดกับแพ็คอัญเชิญต่างๆที่ไม่ซ้ำกับในเกม 2. ได้รับ Clever Coin ทุกๆยอด 100 บาท เลื่อนลงไปใต้ล่าง description ใส่ Code INTSAMA ก็จะได้รับส่วนลดลดเพิ่มไปอีก และอย่าลืมนะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay มาไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับ ตัวที่จะใช้ก็จะเป็น Sally Charmy Sally แล้วก็ นะอันนี้มันวอลทอส <laughs> โอ้ยรั่วตั้งแต่เช้าเลยเอ้ยเย็นสิ นะครับแล้วก็ไลอานั่นเองพระเอกของผมเองนะครับ ส่วนของที่ผมจะมาใช้ให้ไลอาเลยนั่นก็คือ damage ล้วนๆของ โนเอลซินวานนั่นเองนะครับเป็นเซต damage ล้วนนะครับของโนเอลของผมเองเนาะ ก็จะเน้นไปทาง MATK ซะมากกว่านะครับแล้วก็ cri rate cri dam ก็ตามนี้เลยนะครับ เนาะ การ์ดที่ใช้ก็เป็นการ์ดตีบอสเหมือนเดิมนะครับที่จริง ผมสามารถทำให้มันแรงกว่านี้ได้แหละแต่เผื่อไว้ดีกว่าหรือเอาแรงเลยไหมเอาแรงเลยแล้วกันไปหนึ่งเลยกดถูกอันใช่ปะโอเคอันหนึ่งดาวขึ้นไปเลย นะครับขึ้นมาเลย1ดาวนี้ก็จะเป็น 14.4% นะครับ มาไม่รีรอนะครับแล้วก็ ในส่วนของ ulti แนะนำว่าให้เลเวล5นะครับแล้วก็อันนี้ก็ซักเลเวล3อันนี้เลเวล3ก็ได้นะครับ เนาะอันนี้ผมไลอาผม2ดาวแล้วแหละแต่ที่จริง1ดาวก็เอา step นี้ไปใช้ได้นะครับ ถามว่าทำไมไม่ใส่วิลเลียมนะครับเพราะว่าบอสตัวเนี้ย มันจะตีนะครับ ตัวที่ อันไหนแวะแป๊บนึงนะ นี่ตีธรรมดาใส่ศัตรูที่มีความเร็วสูงสุดนะครับเนาะแล้วก็ให้ผล debuff กับศัตรูดังกล่าวซึ่งถ้าเกิดผมใส่วิลเลียมเนี่ย buff ให้ไลอาผมก็จะโดนตีซึ่งเราเล่น damage ล้วนนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าเราเล่น damage ล้วนนะครับ ก็เลยใส่เป็นในส่วนของ โอทอสให้ถึกหน่อยนะครับก็จะยืนได้แล้วนะจ๊ะ อันไหนนะผมลืม เป็นเซตนี้นะครับ ไม่ต้องวือหวานะครับใส่แค่นี้ก็พอ ในส่วนของเซลลี่นะครับผมก็ ขอให้ถึกละกันถึกประมาณหนึ่งนะครับอันเซตนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่สร้อยจึ้งไปอีกอันนึงก็จะถึกๆนิดนึงนะครับ ส่วนชามี่ก็ปกติเลยครับนิ้วไปกดโดนอะไรกันเนี่ยโอ้ย นะครับก็เป็นรูปแบบประมาณนั้นละกันนะครับรอบก่อนนี้ให้ดูในส่วนของระดับ ยากไปนะครับแต่ อันเนี้ยไปเจอสูตรมาก็คือใช้ส่วนของชามี่กับเซลลี่นะครับผม buff ให้ไลอานะครับแล้วถามว่าทำไมใส่ชามี่ไลอามันตีแรงตาม buff นะครับและชามี่เนี่ยเขาจะมี buff ป้องกัน critical นู่นนี่นั่นถึงจะไม่ได้เพิ่มให้ความแรงแต่ไลอา ตีตายแน่นอนนะผมบอสตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะครับ ไปกดเข้าไปนะครับแหม รู้สึกอารมณ์ดีทุกครั้งที่ได้ใช้ไลอาในการตีบอสนะ เปิ้งมากลัวที่ไหนนะครับเดี๋ยวมันจะมีจังหวะหนึ่งนะครับที่ต้องรีนะครับ อย่างเงี้ยถ้าเกิดเซลลี่ตุยเนี่ยรีนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ถึกให้เซลลี่เนาะ ไม่ได้แบบถึกมากนะครับ เรารีไปเลยครับ แต่มันจะมีจังหวะที่บอสตีแล้วไม่ติดคลิหรือว่าตีแล้วเซลลี่ไม่ตายนะครับรอดูนะครับ เอาไอ้เหี้ยตาย เฮ้ยมันหลายรอบแล้วนะ นั่นไงเซตนี้ก็ยังตุยอยู่ แต่พอมาอัดคลิปนี้แม่งขายขำกับกูเหลือเกิน นี่แล้วปุ๊บกูก็ต้องมานั่งรีเซลลี่ตายนะครับ แล้วเนี่ยมีแต่กูนั่งรีเนี่ย โอเคนี่แหละ buff ไปเลยครับผมให้ไลอา ส่วนเซลลี่ก็ยัดไปเลยครับผม ถ้าเอาชัวร์นี่ก็คือทำตามผมได้เลยนะ ถ้าเอาชัวร์ก็คือทำตามได้เลยครับผม อันนี้เราไม่เน้นของถึกให้ไลอาไงเราเน้น damage ล้วนๆเลยนะครับ อันนี้ติดคีนิดหน่อย 97,000 นะครับ เขาตีวอลทอสครับปึ้ง ติดพิษนะครับช่างมันนะผมใช้ ulti ไปเลยครับผม ulti ไปนะครับแล้วก็เซลลี่นี่ไม่ต้องผสานนะครับยัดไปเลยทีเดียวให้ไลอาจังๆนะครับ เขาก็จะฉีดใส่วอลทอสนะครับแต่จริงจังหวะเนี้ยตายก็ไม่เป็นไรแล้วนะครับ แล้วก็ ยัดไปเลยนะครับ ulti ของชามี่นะครับใครมีชามี่ก็ถือว่าดีไปนะครับเล่นถึกยืนยาวๆนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดู damage กันสักหน่อยดีกว่าครับผมจังหวะนี้ไลอาปาดก็ปึ้งโอ้โหตายทีเดียว อันนี้ติดคีนะครับ แต่ที่จริงอ่ะถ้าเกิดว่าไลอาตีแล้วไม่ติดคีอ่ะก็คือยังยืนตีได้อีกเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าเรามีชามี่นะครับทำให้เราแบบ ยืนได้อีกระยะหนึ่งนะครับ ก็คือตีสวนกับบอสไปเลยตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดาไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันคลิปสั้นๆนะครับแหม8 นาทีนี่รีไปแล้ว5 นาทีนะโอ้โห อ่ะก็เป็นตามนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็สามารถเอาไปเล่นได้นะครับชามี่ก็คือ0 ดาวนะ แล้วก็มีการนิดหน่อยเนี่ยก็ skill ตามนี้เลยครับงูงูปลาปลานะครับ แต่ตัวที่ต้องแบบ เน้น damage หน่อยก็จะเป็นไลอานะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนของก่อนเดี๋ยว PVP กูโดนตีแตก นะครับ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะ เราไม่มีนะครับ แบบว่า หมกคงหมกของอะไรเงี้ย เรียวๆกันไปนะครับ ก็ผ่านบอสฝันร้ายง่ายๆนะครับ แล้วก็รับของแบบจุกๆเลย นะ ใช้คำว่าจุกๆเลยละกัน เนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ผมก็เปลี่ยนของกลับคืนอยู่นะตอนเนี้ย ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วกันนะครับ แล้วก็จะได้รู้ด้วยนะว่าจังหวะไหนควรรี จังหวะไหนที่เล่นไปต่อได้นะครับ เพราะว่าที่ให้ดูเนี่ยก็เพราะว่าทุกคนจะได้ไม่งงกันนะว่าเฮ้ยพี่ทำไมผมเล่นแล้วเซลลี่ผมตายทำไมเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวหาของนู่นนี่นั่นสับมั่วไปหมดนะครับ ก็เห็นได้ว่าแม้จะเป็นของ LR ทั้งหมดนะครับเซลลี่ก็ยังตุยเย่อยู่ดีนะครับ ก็คือมันจะมีจังหวะหนึ่งแหละที่บอสมันตีไม่ติดคลินะครับ ก็คือทำให้เซลลี่เหลือปิ่มเดียวนะครับ ให้สามารถ skill 2และ ulti ได้นั่นเองเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันวันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันที่ stream ในคืนนี้นะจ๊ะบ๊ายบายนะจ๊ะทุกคนจุ๊บๆจ้ะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับไหนก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็ stream เหมือนเดิมนะครับผม ทุกเวลา 6:30 ถึงประมาณ 4 ทุ่มนะครับ 6 โมงเย็นเนาะถึง 4 ทุ่มนะครับ โดยประมาณอาจจะมาเร็วมาช้าก็แล้วแต่วัน นะครับ อันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ